บก.ว่าประเด็นขอเสนอเจาะขุมกำลังเชิงลึกเชลซีคุณภาพไม่หนีเคล็ดลับเก็บความสดลุยพรีเมียร์ลีกยังเร็วเกินไปนะครับที่จะบอกว่าเชลซีมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือเปล่าเพราะขนาดกุนซือเอนโซมาเรสกายังถ่อมตัวแล้วก็บอกว่าเชลซียังไม่ถึงจุดนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้มันเป็นเรื่องจริงและไม่เร็วเกินไปที่จะพูดนั่นคือเชลซีพัฒนาจากปีก่อนจริงซึ่งไม่ใช่แค่พัฒนาเรื่องฟอร์มการเล่นแต่พัฒนาในเรื่องของขุมกำลังเชิงลึกด้วยเรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนัดสุดท้ายที่มาริซิโอโปเชติโนคุมเชลซีฤดูกาลก่อนนะครับคือเกมชนะบอร์นมัธรายชื่อตัวสำรองเนี่ยมีหลายคนที่ถ้าไม่ใช่แฟนเชลซีจริงๆอาจจะไม่รู้จักเช่นอัลฟี่กิลคริสเชซาเร่คาซาเดเลสลี่อูโกชุกวูหรือคานี่ชุกวูเมกาแต่เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนครับในนัดที่บุกชนะสเปอร์ สี่สาม ตัวสำรองเชลซีไม่ใช่เหล่าดาวรุ่งเซ็ตล้วนอีกต่อไปแต่อัปเกรดเป็นเหล่านักเตะอย่างเช่นมาโลกุสโตโนนี่มาดูเอเคชูอัลเฟลิกซ์หรือแม้แต่คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูเรียกว่าต่างจากปีก่อนเยอะไอเดียของเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับคือพยายามสร้างขุมกำลังเชิงลึกให้แน่นที่สุดเพราะว่าต้องลงแข่งหลายรายการเรียกว่าพอจบซีซั่นปกติเดี๋ยวมีศึกชิงแชมป์สโมสรโลกรออยู่ด้วยนะครับเปลี่ยนมาเตะช่วงซัมเมอร์แล้วก็ใช้ระบบเดียวกับทีมชาติเลยนะครับมีรอบแบ่งกลุ่มมีรอบน็อกเอาท์ดังนั้นถ้าขุมกำลังเชิงลึกหรือ squad depth ไม่แน่นจริงๆเนี่ยถึงตอนนั้นนักเตะกรอบหรือเจ็บกันหมดแน่เรามาดูการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ของเชลซีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะหนักไปทาง squad depth เลยไม่ว่าจะเป็นโทซินอดาราบิโอโยเคนแนนดูซิรีฮอลชูอัลเฟลิกซ์ฟิลิปยอร์เกนเซนหรือเรนาโตเวกามีเพียงเจดอนซานโชกับเปโดรเนโตนะครับที่เซ็นมาแล้วก็หวังให้เป็นตัวจริงเรียกว่าเน้นขุมกำลังเชิงลึกจริงๆนะครับคือมันไม่ได้ตัวนักเตะล้นเวอร์สี่สิบคนเหมือนที่หลายสื่อชอบเข้าใจผิดตัวเลขจริงเนี่ยมันอยู่ยี่สิบกว่าๆเท่านั้น confirm จากมาเรสกาเองแต่แผนของเชลซีอ่ะก็คือให้แทนตำแหน่งกันต่อตำแหน่งแล้วก็ศักยภาพมันต้องไม่หนีกันลองกางรายชื่อปีกของเชลซีในซีซั่นนี้ครับจะเห็นว่าพอศักยภาพไม่หนีกันจำนวนเกมลงเล่นไม่ได้หนีกันจนเกินไปเนี่ยปรากฏว่าเชิงตัวเลขออกมาดีทุกคนเลยครับอย่างเจดอนซานโชยิงสองจ่ายห้ามีส่วนร่วมเจ็ดประตูมิคาโลมูดริกอาจจะยังยิงเกมลีกไม่ได้แต่บอลถ้วยยิงสามจ่ายห้ามีส่วนร่วมแปดประตูเปโดรเนโต้ครับยิงสามจ่ายสามมีส่วนร่วมหกประตูแล้วก็โนนี่มาดูเอเคยิงหกจ่ายสองมีส่วนร่วมแปดประตูหรือจะเป็นกองกลางตัวรุกครับโคพาเมอร์จองตัวจริงในลีกยิงสิบเอ็ดจ่ายหกมีส่วนร่วมสิบเจ็ดประตูมีเพียงแค่โมซาลาห์ที่มีส่วนกับประตูในพรีเมียร์ลีกมากกว่าพาเมอร์นะครับขณะที่ตัวสำรองอย่างชูอัลเฟลิกซ์เนี่ยยิงห้าจ่ายสองมีส่วนร่วมเจ็ดประตูก็นับว่าไม่แย่เลยเช่นเดียวกับกองหน้านะครับนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยเป็นตัวจริงในลีกยิงแปดจ่ายสามมีส่วนร่วมสิบเอ็ดประตูส่วนคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูเนี่ยเป็นตัวจริงบอลถ้วยยิงสิบสองจ่ายสองมีส่วนร่วมถึงสิบสี่ประตูด้วยกันสิ่งสำคัญก็คือใน list ที่ว่ามาเนี่ยอาจจะมีแค่มูดริกนะครับที่จองบอลถ้วยแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฤดูกาลนี้ได้เล่นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นที่เหลือหลังจากนี้นะครับเอนโซมาเรสกาเขาพร้อมให้โอกาสนะครับถ้าในบอลถ้วยเล่นดีคุณก็มีโอกาสเป็นตัวจริงในลีกได้เช่นชูอัลเฟลิกซ์นะครับที่ดูเหมือนจะเป็นไม้สองรองจากโคพาเมอร์แบบถาวรเนี่ยแต่เขาก็ได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมบุกชนะเลสเตอร์กับบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันแถมในเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันมีแอสซิสต์ด้วยนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูที่มีข่าวว่าไม่ happy กับการเป็นตัวสำรองในพรีเมียร์ลีกก็ใช่ว่าจะไม่ได้โอกาสเลยนัดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็ลงตัวจริงแล้วยิงประตูได้หรือจะเป็นการแข่งขันดุเดือดของโนนี่มาดูเอเคกับเปโดรเนโต ปีกขวาเหมือนกันถนัดซ้ายเหมือนกันสถานะตอนนี้เหมือนเนโต้จะแซงมาเป็นต่อเพราะมาเรสกาบอกเองครับว่าตอนซ้อมเนี่ยโนนี่ยังซ้อมไม่ค่อยดีอาจจะเคยเป็นตัวจริงช่วงต้นซีซั่นแต่หลังๆมามาตรฐานการซ้อมมัน drop ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นตัวสำรองเรียกว่าเปิดโอกาสให้แข่งขันกันตลอดเวลาไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดตอนนี้สถานะตัวสำรองแล้วในอนาคตคุณจะต้องเป็นตัวสำรองตลอดไปกองกลางเองก็เช่นกันครับเอนโซ เฟร์นันเดสเคยโดน drop ตอนที่โรเมโอลาเวียหายเจ็บกลับมาฟิตต้องไปเล่นบอลคอนเฟอเรนซ์อยู่พักใหญ่แต่พอเขาเริ่มเล่นดีตั้งแต่เกมเจอกับโนอาในศึกคอนเฟอเรนซ์เนี่ยทำไปสามแอสซิสต์นะครับมาจนถึงการเป็นตัวสำรองเกมเจอกับอาร์เซนอลลงมาแล้วก็แอสซิสต์ให้กับเปโตรเนโตยิงตีเสมอจากนั้นมาเรสกาเหมือนจะชอบเอนโซมากๆนะครับทำให้หลังจากนั้นเป็นตัวจริงเรื่อยๆจนถึงตอนนี้หกนัดหลังสุดเอนโซ เฟร์นันเดส top form แบบสุดๆครับมีส่วนร่วมถึงเก้าประตูเคสนี้ชัดมากมีโอกาสเป็นตัวจริงและสำรองได้เสมอขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของคุณจุดนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคอนเฟอเรนซ์ที่แม้จะเป็นรายการเล็กสุดของยุโรปก็สามารถมองแง่บวกได้ในซีซั่นนี้เพราะมันคือโอกาสให้ทีมชุด B ได้ลงไปเล่นได้ซ้อมแท็กติกได้ลองแผนใช้เป็นการกู้ฟอร์มกู้ความฟิตได้อย่างซานโชเนี่ยเคยหายไปนานเพราะป่วยแต่พอได้เล่นในคอนเฟอเรนซ์แล้วก็ทำสองแอสซิสต์ในเกมชนะไฮเดนไฮม์เนี่ยจากนั้นมาเรสกาก็ดันเอาซานโชกลับมาเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลยมันทำให้ตอนนี้นะครับต่อให้นักเตะคนไหนอยู่เซต B คุณก็ยังมีแมตช์ให้เล่นได้ต่อเนื่องคือเซต A หนึ่งสัปดาห์ก็เตะหนึ่งนัดเซต B หนึ่งสัปดาห์ก็เตะหนึ่งนัด week ไหนไม่มีคอนเฟอเรนซ์แต่มาเล่นเกมลีกสองนัดในหนึ่งสัปดาห์ก็แบ่งสองเซตลงได้เช่นกันมันเลยทำให้บางคนที่ต่อให้อยู่เซต B เป็นตัวสำรองก็ไม่ได้ปริปากบ่นจนเกินไปสปิริตยังดีเพราะอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์คุณได้เล่นหนึ่งนัดแถมการแข่งขันแย่งตำแหน่งก็ค่อนข้างแฟร์นะครับตอนนี้มีตำแหน่งเดียวที่แฟนบอลดูจะบ่นแล้วก็ว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูเพราะว่ามือสองอย่างฟิลิปยอร์เกนเซนดูจะทำได้ดีกว่าโรเบิร์ตซานเชสแต่ก็มีแค่ตำแหน่งนี้แหละครับที่เหลือเนี่ยแฟนบอลก็ไม่ได้บ่นอะไรแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้มีใครการันตีตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณฟอร์มตกเมื่อไหร่คุณมีโอกาสสำรองได้หรือถ้าเกิดคุณเป็นตัวสำรองคุณฟอร์มดีเมื่อไหร่คุณมีโอกาสเป็นตัวจริงในลีกได้เช่นกันแล้วพอจำนวนการลงเล่นมันกำลังพอดีไม่น้อยเกินไปไม่หนักเกินไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเชลซีเนี่ยตัวเจ็บน้อยลงด้วยครับฤดูกาลก่อนเวลาจะประกาศรายชื่อนักเตะก่อนจะลงแข่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยตัวเจ็บไม่เกือบสิบคนก็เกินสิบคนทุก week แต่ตอนนี้มีแค่ริสเจมกับเวสลีย์โฟฟาน่าที่กลับมาที่ต้นปีหน้าที่เหลือสภาพร่างกายดีขึ้นแทบไม่ค่อยเจ็บเรียกว่าไหนๆก็ไม่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล แล้วปีนี้ก็ใช้คอนเฟอเรนซ์ให้เป็นประโยชน์ที่สุดส่วนถ้าปีหน้ากลับไป ยู ซี แอล มันคงมาเซตนี้ตลอดไม่ได้เพราะน้ำหนัก ยู ซี แอล มันคนละเรื่องกับคอนเฟอเรนซ์แต่นั่นคือปัญหาในอนาคตครับเดี๋ยวค่อยไปหาทางแก้ตอนนี้โฟกัสแค่ทำให้ดีและพยายามกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ก่อนท้ายที่สุดครับก็ต้องอย่าลืมชมเอนโซมาเรสกาที่รวมสปิริตนักเตะเชลซีได้ดีด้วยตลอดฤดูกาลเห็นแค่ข่าวเอ็นกุนกูคนเดียวครับที่คิดอยากจะย้ายซึ่งก็เข้าใจได้ยิงสิบกว่าลูกแต่ยังเป็นสำรองที่เหลือแทบไม่มีข่าวเลยนะครับและอย่าลืมนะครับว่ามาเรสกาเองก็เจอปัญหาเยอะมากนะครับตั้งแต่มาคุมเชลซีเนี่ยไล่ตั้งแต่เคสเอนโซร้องเพลงเหยียดเชื้อชาตินึกว่าสปิริตในทีมจะพังก็พากลับมารวมกันได้การปฏิบัติกับสเตอร์ลิงกับเบนชิเวลที่บีบให้ย้ายตอนแรกก็โดนตำหนิว่า man management ดีจริงหรือเปล่าสุดท้ายเวลาผ่านไปคนไม่บ่นแล้วครับเพราะว่าเขาน่าจะคิดถูกหรือจะเป็นเคสที่เจ้าของสโมสรตีกันแบ่งเป็นสองก๊ก สื่อถามขยี้ทุก week แต่สุดท้ายก็ใช้ผลงานเหล่านี้แหละกลบเสียงคำถามจากสื่อไปได้ เมื่อทุกอย่างมันลงตัวเลยไม่แปลกใจที่ผลงานของเชลซีปีนี้จะดีขึ้นนะครับขุมกำลังเชิงลึกหรือ squad depth เนี่ยชัดเจนมากๆ ส่วนเชลซีจะได้ลุ้นแชมป์เหมือนที่หลายคนตั้งคำถามไหม ส่วนตัวของปีเตอร์โบ๊ทนะครับผมมองเหมือนมาเรสกาปีนี้เอา top four กลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ก่อน ถ้ามีแชมป์บอลถ้วยติดมือสักรายการเช่นคอนเฟอเรนซ์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอย่าเพิ่งรีบกดดันตัวเองเกินไป เอาไว้ท่านในอนาคตผ่านไป ยี่สิบ นัด ยี่สิบห้า นัด แล้วยังเกาะกลุ่มหัวตารางต่อไปได้ เราจะไปเปลี่ยนความคาดหวังตอนนั้น ผมว่าก็ยังไม่สายนะครับ ตอนนี้เพลิดเพลินไปก่อนกับช่วงเวลาดีๆ สปิริตดีๆ ตอนนี้ก่อน แค่นี้เอนโซมาเรสกาและนักเตะเชลซีก็ทำให้แฟนบอลกลับมามีความสุขในการชมฟุตบอลอีกครั้งแล้วครับ ถ้าเกิดใครชอบช่วงบกวประเด็นกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วย ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ